เฮ้ย นี่มันเดินยังไงของมึงเนี่ยรถคันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยไม่เห็นหรือไง ฮะ
คุณคะ คุณคะใจเย็นก่อนนะคะ คุณคะไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคะดูก่อนนะ นี่คุณคะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้นี่
จะให้ผมค่อยๆพูดค่อยๆจาได้ไงเนี่ย ก็ดูเขาสิเดินยังไงของเขาเนี่ยมันเดินชนรถของผมถ้ารถผมเสียหายขึ้นมาจะรับผิดชอบไหวเหรอฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่พวกคุณสองคนไม่ได้เป็นผัวเมียกันเหรอ
เมียบ้าเมียบออะไร นู่น ผัวเขาอยู่นู่น
น่ารักขนาดนี้ต้องกดหัวใจรัวๆ
นี่คุณ ถึงคุณจะไม่ใช่สามีของเขาหรือว่าคนในครอบครัวของเขาคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าไปด่าทอเขาแบบนี้นะ นี่คุณไม่เห็นหรือไงว่าเขาท้องอยู่อะแทนที่จะช่วยกลับมาซ้ำเติมกันแบบนี้คุณนี่มันไม่มีน้ำใจจริงๆเลย
ก็ใครใช้ให้เขาเนี่ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือ ก็เพราะว่าเขาท้องอยู่นี่แหละ ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบไหว
พี่โซ
อ๋อโอ้ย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 
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยฮะ เฮ้ย คุณคะ ฉันต้องขอโทษแทนสามีของฉันด้วยนะคะที่เขาปากเสียใส่คุณอะ แล้วนี่ คุณเป็นอะไรมากไหมคะเจ็บตรงไหนไหมให้ฉันพาไปส่งโรงพยาบาลไหมคะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ดีนะคะที่ลูกในท้องฉันไม่เป็นอะไร ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรแน่นะคะ
อ๋อจิ๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอพี่โซ่ พี่ดูท้องฉัน ฉันท้อง เขาเองก็ท้องเหมือนกันถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยไปเดินชนประตูรถคนอื่นแล้วเขามาด่าว่าฉันเหมือนที่พี่ว่าเขาตอนเนี้ยพี่จะรู้สึกยังไงฮะ ใจเขาใจเราบ้างสิ
ก็
มาโกมาก็อะไรอีกพี่อะนะไปรอฉันบนรถเลยไม่ต้องมาปากเสียแถวนี้ไปเลย คุณคะ คุณไม่เป็นไรแน่นะคะ แล้วนี่ ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นสามีคุณเหรอ
ใช่ค่ะ ผู้ชายคนนั้นเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายอะไรไม่เคยสนใจใยดีเมียของตัวเอง คุณเชื่อไหมคะ ถ้าเมียของเขาล้มหัวฟาดพื้นนอนกองอยู่ตรงนี้ เขาก็คงไม่รู้ตัวหรอกไอ้ผู้ชายเฮงซวย ช่วงรักกันใหม่ๆก็รักกันหวานชื่น พอเมียของตัวเองท้องโตขึ้นมา ก็ไม่เห็นค่าของเมียตัวเอง
ถึงจะเป็นที่หนึ่งไม่ได้ แต่ก็เป็นที่สองได้นะจ๊ะแม่สาวน้อย น่ารักชะมัดเลย เฮ้ย นี่คุณเป็นใครเนี่ย แล้วเอาโทรศัพท์ผมไปทำไม
ถึงจะเป็นที่หนึ่งไม่ได้ แต่ก็ยังเป็นที่สองได้นะจ๊ะแม่สาวน้อย แหวะฉันจะอ้วก
เฮ้ย นี่หาเรื่องกันเหรอ ฮะ
นี่คุณจะทำอะไรคนท้องเนี่ย
อ๋อ นี่แก๊งคนท้องหาเรื่องชาวบ้านกันเหรอฮะ
นี่คุณ ผู้หญิงคนที่ท้องคนนั้น เมียคุณใช่ไหม
ใช่ ทำไม
นี่คุณรู้เลยบ้างไหม ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะเขาสะดุดล้มแล้วก็ชนกับประตูรถของฉันจนประตูรถของฉันเนี่ยมันยุบหมดแล้ว นี่คุณ เมียคุณเขาท้องแก่ขนาดนั้นอะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเขาแล้วคุณอะมัวแต่ทำอะไรอยู่
ฮะ อะไรนะ
ใช่ คุณนี่มันเป็นผู้ชายที่ห่วยแตกมากเลยนะ ไม่สนใจภรรยาตัวเอง เหมือนกับสามีของฉันเป๊ะเลย งานบ้านก็ไม่เคยช่วย งานการก็ไม่ทำ ใช้ภรรยาตัวเองอย่างกับทาส ฉันทนมันไม่ไหว ก็เลยหย่ากับมันไปละ จนตัวฉันเนี่ยต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวเองยังท้องอยู่ ก็ต้องมาเก็บของเก่าขาย เพื่อหาเงินไปทำคลอด แบบนี้มันน่าสมเพชไหมล่ะ นี่ ถ้าคุณยังไม่ดูแลภรรยาตัวเองให้ดี ในอนาคต ภรรยาของคุณอาจจะตกอยู่ในสภาพเดียวกับฉันก็ได้
นี่คุณ คุณดูผู้หญิงอย่างเรา ตั้งท้องตั้ง9 เดือน ท้องก็หนัก ปวดเท้าก็ปวด ปวดเมื่อยไปทั้งตัว เรายิ่งเวลานอนนะ นอนก็ไม่อิ่ม กินก็ไม่อร่อย อยากอาเจียนทุกครั้งที่ทานข้าว เวียนหัว วิตกกังวล แล้วยังมีอาการอื่นๆอีกมากมายเลยนะ แล้วทำไมผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องมาลำบากด้วย นี่ ฉันขอถามหน่อยเถอะ ลูกที่คลอดออกมาเนี่ยเป็นลูกของผู้หญิงฝ่ายเดียวหรือไงฮะ มันก็ไม่ใช่ ก็เพราะว่าไอ้ผู้ชายอย่างคุณเนี่ยมันท้องไม่ได้ผู้หญิงอย่างเราถึงต้องมาลำบากแทนเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าไง คุณเคยบอกเมียของคุณ หรือเคยใฝ่ฝันบ้างไหมว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น นี่แค่เริ่มต้นเองนะ คุณยังดูแลเมียของคุณไม่ได้เลย แล้วแบบเนี้ยคุณจะไปดูแลครอบครัว แล้วทำให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นได้ยังไง
พี่ตั้ง สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดมันก็ถูกนะ ฉันทนกับนิสัยแย่ๆของพี่มามากพอแล้ว หลายครั้ง ฉันก็คิดที่จะหนีไปจากพี่ แต่เพราะลูกเนี่ยแหละทำให้ฉันยังฝืนทน พี่ดูสิ ทั้งๆที่เราเดินมาด้วยกัน ฉันเกิดอุบัติเหตุ พี่ยังไม่รู้เรื่องเลย ถ้าเกิดว่าฉันกับลูกเป็นอะไรขึ้นมา พี่จะรู้สึกเสียใจบ้างไหม ถ้าในวันใดวันหนึ่ง ไม่มีคำว่าเมียให้พี่ได้เรียก ไม่มีคำว่าลูกให้พี่ได้ขาน พี่จะยังรู้สึกคิดถึงพวกเราอยู่ไหม ตั้งแต่ฉันตั้งท้อง คำพูดหวานๆ การดูแลเอาใจใส่จากพี่ ความสุขมันก็จางหายไป ฉันขอถามพี่ตรงๆนะ พี่ยังรักฉันอยู่ไหม
อิงฟ้า พี่ขอโทษ พี่มันไม่ดีเอง พี่ละเลยอิงฟ้า พี่ไม่ใส่ใจอิงฟ้า พี่ขอโทษ พี่สัญญานะ ต่อไปนี้พี่จะปรับปรุงตัว พี่จะรัก และดูแลอิงฟ้ากับลูกให้ดีที่สุด ตามที่เราใฝ่ฝันกันไว้ พี่รักอิงฟ้านะ
พี่ตั้ง ลุกขึ้นมาเถอะ ฉันกับลูกก็ยังไม่ได้หนีไปไหนนี่ พี่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะ